สิริธรรมโมยะ โอ้เสียงแบบนี้นี่เทอร์โบแน่นอนครับ นี่ นี่ ฮะ ไหนเท่าแก ไหนเท่าแก สายหืน <laughs> เสียเติ้ลโอ้สติ๊กเกอร์เยอะครับอูฮันสาครับผม นี่ครับอยู่กับเอ่อ เอเสียอะไรนะเสียเขื่อนบ่ เนี่ย ที่ผมเคยไปวิ่งด้วยนี่นี่อันนี้จำได้ไหม ฮิตาชินะครับ อี เอ็กซ์ สองร้อยนะครับ ไม่แน่ใจว่ารุ่นสามหรือรุ่นสองนะนี่ นี่ครับทีมงาน โอ้สวยครับคันนี้นี่ ซูโม่ครับเรนเจอร์ สี่ ดี อืม สวยงามนะรุ่นนี้ ชอบเลย มาอีกคันครับ เดก้าครับผม ใส่หมวกซะด้วยครับ เอ๊ะคันนี้ยังไม่เคยเห็นนะ จะเคยเห็นครับ ไม่รู้ว่าเขารออะไรนะ แมคโครไม่ขยับเลยครับ นี่ครับ รอคนขับหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูสระครับ โอ้ น้ำแตกครับ นี่ครับ ครับ นายคนขับอ่ะ
นี่แหละคนขับ
โอ้ ขับเอง
นี่นี่
เป็นไง
อยู่อยู่ทางไหนอยู่ทางไหน
สบายดีไหม วิ่งอยู่บ้านกรวด
งานเยอะ
เรื่อยๆพอได้ทำนะวิ่งกี่คันเนี่ย
บอกในคันเรื่องที่ทำใบซีโคให้มารายงานตัวเลยเด้อ
ไหน คันไหน
เสียบอยเอ้ยนั่นนะ
ไอ้บอยนะ
บอยเลย
<laughs> วิ่งอยู่บ้านกรวด
บอก
ใช่
อยู่ด้วยกันกับนนท์บอก
ใช่
ครับ
เป็นไงงานเยอะไหม
เรื่อยๆเรื่อยๆ
ยีเรื่อยๆยังไงนี่ทำไมขับเองตักเองงี้หรอ
ไม่มีใครขับ
ไม่มีคนขับนะ โอ้ ทำไมไม่จ้างคนขับจ้ะ โอ้
บอกเลยเด้อ
ฮะ
ว่าทำอะไรไว้ที่ซีโคน่ะ
ไอ้บอยนะ
ครับ
ไหนพูดพูดบอกมันดิ <laughs> โอ้ลูกน้องเราไปทำอะไรไว้อยู่ที่สีโค เสียโอครับเสียโอ เอาแบบฟาดฟาดด้วยเสียโอ ฟึดฟาดฟึดฟาดเลย โอ้หาคนกลับไหมล่ะ โอ้สายควันเหมือนเดิมครับคันนี้ อันนี้ดูจากหัวเหมือนจะเป็นรุ่นสองนะครับ อู้ โอ้โห ควัน เดี๋ยวให้ดูควันแล้วกันนะ เออมารอบนี้ครับ รถไม่ค่อยโหลดเท่าไหร่นะ ตอนที่ขุดอยู่ที่สีโคนี่ อาการหนักกว่านี้นะ อืม วิ่งกันสามคันนะครับ ให้ดูบั้นท้ายก่อน โอ้พอแล้ว เจ๊สลิงฮอนฮอนได้ ฮอนนะคันนี้เนี่ย นี่ <laughs> ขับโหดแท้ นี่ เจ โอ เจ็ด อี ครับ มา นี่ครับ รุ่นนี้นี่ คลาสสิกครับ Hino Ranger สี่ ดี ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้า เสี่ยบอยทำอะไรไว้อยู่ที่สีโคนะครับ เออผมก็ไม่รู้หรอกว่าทำอะไรไว้ครับ น่าจะเอาลึกแค่นี้แหละ ลึกกว่านี้ไม่ได้แล้วครับน้ำแตก ไปเรื่อยๆครับ ดูจากปุ้งกี่แล้ว ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ ไม่ถึง ศูนย์จุดแปด นะครับ พอแล้ว ไป งานเที่ยวครับเต็มกล่องเลยครับ แปดสาม อืม อันนี้รถบริษัทบอสนี่ จอดแองแม่งอยู่นี่ มาลงมา เอาทำไมไม่ขับมาล่ะ
เก็บแล้ว
ฮะ
เก็บแล้ว
อีกเที่ยวหนึ่งไหม มาเดี๋ยวตักให้มา
ครับ
เดี๋ยวตักให้
พอแล้ว
พอแล้วนะ
ครับ
ไอ้บอยมันทำอะไรไว้ซีซีคู ฮะ
ไม่รู้ต้องถามเจ้าของเลยเนาะ
อี
ต้องถามเจ้าของเลยเนาะ
ถาม ซีโอนี่แหละ
เอ๊ะไม่เกี่ยว
ฮะ
ไม่คันใหม่พี่ไม่ได้นี่บอก
วิ่งอยู่ที่กระสัง
เอา
อืม อันนี้มันรุ่นสองบ่
สาม
สามบ่
ครับ
อ๋อมีทะเบียนด้วยนี่
ครับ
ยะ
รู้น้ำมันรั่วจนยังไม่ได้ซ่อม
เออเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยฮิตาชินี่
ยินแต่ชี้มันรั่ว
ซื้อไอ้นั้นมาเปลี่ยนเด้
นิ้วนี่
นิ้วอ่ะ
เปลี่ยนแล้วไม่อยู่
บ่
ครับ
นี่แหละปัญหาของฮิตาชิครับ
ว่าจะว่าจะเอายกลูก
ไหนดูที่มันรั่วยังไงครับ
นิ้วมันรั่วมันรั่วนิ้วมันนะ
เยอะไหมนี่
เยอะ
วันหนึ่งเต็มไหม วันหนึ่งเต็มแกลลอนไหม
ประมาณครึ่งหนึ่ง
นี่
ไหม
มือมุนึสเบิร์มเด็กเดียว
วีสเบิร์มเต้
อีน่าเอาตัวนะ
ครับ
เอาตัวนะ
พ่อแกอยู่หน้างาน
บ่
ครับ
ดันบ่ดันดินบ่
ดันขับเทงเกอร์
อืม งานเยอะไหม
เรื่อย
วิ่งสามคัน
ๆสามสี่
อันนี้รถบริษัทบ่
ครับ
ซื้อซื้อนานยัง
รู้ของผมสิบกว่าปีแล้ว
คันนี้นะ
ครับสิบสามปีนี่แหละ
อืม
พร้อมพร้อมด้วยตะนะ
ขายไหม ขายไหม
ขายทำไม
มีคนเขาหารถเยอะช่วงนี้
บอก
อืม
ขายได้เท่าไหร่
มีใครขายไหม
ได้เท่าไหร่
อันนี้ได้มั้งหกสิบเนี่ย
หกสิบ
อืม
เสียดาย
เนาะ
ครับ
รถหายากนะช่วงนี้
ครับ
หาแต่ร็อกกี้ไหม
บอก
อืม โอ้เหม็นแต่ไฮดรอลิกเลยว่ะ
ยินไทยดูดิ
สองข้างเลยว่ะน่ะนะ
ครับ
อู้ วันหนึ่งไอ้หมด ถึงกะลอนไหม
ข้างที่ที่เติมถังนั่นนะ
เออ
ไม่ถึง
ไม่ถึง
สองวันถังหนึ่ง
สองวันหนึ่งถัง
ครับ
อู้นี่มันรั่วแบบนี้เลยไมโคร อู้น้ำใสสวยเนาะ
ครับ
อืมเดี๋ยวต้องไปท้ายบอยมันทำอะไรไว้ เออ ถึงว่าแล้วเพราะว่าเสียบอยร้อยเมีย
ไอตะ ไอตะไอตะได้รถแล้วบอก
เออเสียตะเขาขายไปทางไหน
ไม่รู้แถวพนมดงรักไม่ใช่บอกพี่
อืม เอามากันแล้วครับ โอ้งานนี้นี่ วิ่งไม่ไกลนะครับ เหลือเที่ยวละร้อยห้าสิบบาท ขาเดียวประมาณสัก น่าจะสามโลครับไปกับหกร้อยห้าสิบบาท วันหนึ่งก็ประมาณสักยี่สิบเที่ยวครับ ก็ถือว่าอยู่ได้นะ ขุดสระก็โอเคอยู่ครับสวยอยู่นะครับเดี๋ยว นี่ slope ได้สวยงามอยู่ครับ โอ้วันนี้เสียงเกียร์ดังดีเลย ช่วงนี้นี่ต้องวิ่งงานแบบงานชาวบ้านไปก่อนนะ เพราะว่างานชาวบ้านนี่เยอะครับ พอหน้าฝนก็ไป ลงงานหนอง หรือว่างานเหมา ฮึฟโอ้โห ซื้อดินเที่ยวละสี่สิบครับ แถวนี้นะครับ ไม่ขุดฟรีนะครับ ซื้อดินเอานะครับผม สี่สิบบาท โซนโซนปราสาทนะครับ สี่สิบบาท แต่ถ้าจะเป็นตัวเมืองสุรินทร์นี่ เที่ยวละร้อยเลยนะ โอ้โห จัดเต็มครับ เอาลูกค้าไว้ก่อน ไป โอ้ ทีมงานโดเรมอนแล้วนี่ มาครบทีมเลย <laughs> อืม นี่ เอาละครับ คลิปนี้ก็ต้องล่ำลาแล้วนะครับผม ก็ อันนี้ก็น่าจะเป็นเที่ยวสุดท้ายแล้วของวันนี้ครับ ทีมงานนี้ ทีมงานเสียเขื่อนครับ ผมเคยเอารถมาวิ่งอยู่ ทีมงานนี้นะครับ ตอนวิ่งงานเหมาอยู่ปราสาทนะครับ โอ้ งานนั้นนี่เจ็บหนัก <laughs> ไป ลุยลุย